ไก่พี่
ว่า
ช่วงนี้เราไม่ค่อยทำคลิปกินเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
เอฟ ซี คิดถึงไง
แล้ว
เขาก็เลยเอานี่มาให้
เอาอะไรอ่ะ เนี่ยเหรอ คืออะไรอ่ะ
ขนมเปี๊ยะป่ะใช่ป่ะ
ขนมเปี๊ยะนำโชคสูตรนมสด ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับโดนพาไปสามหมื่นกว่าแล้วไม่พอก็ยังจะซื้อขนมเปี๊ยะมาฝากก็ขอบคุณทั้งการซื้อพาด้วยแล้วก็ ขนมฝากขนมเปี๊ยะที่เอามาฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันเป็นยังไง นี่ครับขนมเปี๊ยะนะครับนมสดนะครับ
โอ้โห
นำโชค อย่างชอบ อันนี้เป็นอะไรนะทุเรียน ทุเรียนฝอยทองไข่เค็มเหรอใช่ป่ะมีไข่เค็มป่ะ โอ้โหเป็นไงแบบนี้ บอกได้แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะมันแบบโอ้ย กินเกินก็ ระจวนใจเหลือเกิน โอ้ยมือนี่สั่นกันเลยนี่ไข่เค็มหนาๆนี่ดู
ว้าว
เฮ้ยไม่ใช่เว้ยนี่ฝอยทองเอาไข่เค็มด้วยทุเรียนไข่เค็มปลาลอง อืม มีรสชาติของไข่เค็ม มีฝอยทองด้วยแล้วมีทุเรียนด้วย อย่างตึงอ่ะอย่างตึงอ่ะอย่างตึงอ่ะ เหมือน เอฟ ซี แม่งรู้ใจอ่ะ เอฟ ซี เขาขอบคุณครับรู้ใจจริง แป้งนุ่ม อืม อืม นั่นนั่นนั่น พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวติดคอนั่น มันตึงอ่ะตึงทั้งอันอ่ะดูไส้ดิเนี่ย บอกว่าคำเดียวครับสุดจ้าเลยครับสุดป้ายเลย ขอแยกอันนะไม่ไหวจริง ทุเรียนจะหมอนทองแน่นอนดู ดูทุเรียน มือสั่นเลย
ไส้เขาแน่นมากอะ
นั่น ดูครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าถูกใจวัยรุ่นมากๆตึงเลยอย่างตึงเลย อืม อ่า ก็อย่าลืมนะครับใครที่ มีพระเครื่องก็อายีราอยู่ด้านบนอย่าลืมนะครับส่งรูปมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นกรอบทองคำแท้พระทองคำพระเลี่ยมทองนะครับระดับทองฝั่งเพชรก็ยินดีรับซื้อรับเช่าทุกกรณี ขอเต็มๆคำไปทีเดียว
ฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต